สิบ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของภาคอีสาน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน ถือเป็นพื้นที่ที่มีเนื้อที่มากกว่าภาคอื่น ๆ ในประเทศไทย โดยมีเทือกเขาที่สูงที่สุดในภาคอีสานคือ ยอดภูหลวง ภูพาน และภูกระดึง ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสายสำคัญหลายสาย และด้วยพื้นที่ขนาดใหญ่ ทำให้ภาคอีสานมีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติและแหล่งประวัติศาสตร์มากมาย ทำให้มีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติหลากหลาย เช่น อุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า และหมู่บ้านที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์อยู่แบบดั้งเดิม เริ่มกันที่ หนึ่ง ภูกระดึง จังหวัดเลย ภูกระดึงหรืออุทยานแห่งชาติภูกระดึง จังหวัดเลย เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ได้รับความนิยมอย่างมากแห่งหนึ่งของเมืองไทย เพราะมีสภาพธรรมชาติสมบูรณ์ ประกอบด้วยระบบนิเวศและภูมิประเทศหลากหลาย ทั้งทุ่งหญ้า ป่าสน ป่าดิบเขา น้ำตก และหน้าผาชมวิวทิวทัศน์ในแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนไปสัมผัสความงามของสถานที่แห่งนี้ ซึ่งเส้นทางขึ้นภูกระดึงค่อนข้างชัน นักท่องเที่ยวจะต้องค่อยๆเดินขึ้นเขาไปเรื่อยๆ โดยจะมีจุดแวะพัก แต่ละจุดมีเครื่องดื่มและอาหารบริการ ทั้งหมดนี้เป็นแรงจูงใจให้นักท่องเที่ยว ปรารถนาที่จะเป็นผู้พิชิตยอดภูกระดึงสักครั้งหนึ่งในชีวิต เพื่อทดสอบแรงกายและแรงใจ สอง สามพันโบก จังหวัดอุบลราชธานี สถานที่ที่ถูกเรียกว่าแกรนด์แคนยอนเมืองไทย ด้วยมีลักษณะของความงามของหินแก่งขนาดใหญ่ในลำน้ำโขง และด้วยวิถีชีวิตคนริมสองฝั่งโขงนั้นงดงาม จนน่ามหัศจรรย์ไม่แพ้แกรนด์แคนยอนรัฐแอริโซนา สหรัฐอเมริกา โดยสามพันโบกเป็นแก่งหินที่อยู่ใต้ลำน้ำโขง เนื่องจากในช่วงฤดูน้ำหลาก แก่งหินแห่งนี้จะจมอยู่ใต้บาดาล และด้วยแรงน้ำวนกัดเซาะ ทำให้แก่งหินกลายเป็นแอ่งเล็กใหญ่จำนวนมากกว่า สามพัน แอ่ง หรือ สามพันโบก โดยคำว่าโบกในภาษาท้องถิ่นนั้นแปลว่าแอ่ง จึงเป็นที่มาของชื่อ สามพันโบก ในช่วงหน้าแล้ง สามพันโบกจะโผล่พ้นน้ำให้เห็นเป็นคล้ายภูเขากลางลำน้ำโขง ด้วยความงามวิจิตรของหินที่ถูกน้ำกัดเซาะมองเห็นเป็นศิลปะ บางแอ่งมีขนาดใหญ่เป็นสระว่ายน้ำ บางแอ่งขนาดเล็กมีรูปลักษณะที่แตกต่างกันออกไปตามจินตนาการที่สวยงามและน่าอัศจรรย์ สาม พระธาตุพนม จังหวัดนครพนม วัดพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหาร ที่เป็นปูชนียสถานที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองมาช้านาน ซึ่งเป็นผลจากการขุดค้นพบทางโบราณคดี ลงความเห็นว่า พระธาตุพนมสร้างขึ้นระหว่างปี พ.ศ. หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ตามตำนานกล่าวว่า ผู้สร้างคือพระมหากัสสปะ พระอรหันต์ห้าร้อยองค์ และท้าวพญาเมืองต่างๆ ภายในองค์พระธาตุบรรจุพระอุรังคธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ ลักษณะของสถาปัตยกรรมมีแหล่งที่มาที่เดียวกับปราสาทของขอม และได้บูรณะเรื่อยมา ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ได้รับการยกฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ขึ้นเป็นวรมหาวิหาร แต่ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบแปดนาที พระธาตุพนมได้ล้มทลายลงทั้งองค์ เนื่องจากความเก่าแก่ขององค์พระธาตุพนม และประจวบกับระหว่างนั้น ฝนตกพายุพัดแรงติดต่อกันหลายวัน ประชาชนทั้งประเทศได้ร่วมบริจาคทุนทรัพย์ และรัฐบาลได้ก่อสร้างองค์พระธาตุขึ้นใหม่ตามแบบเดิม แต่การก่อสร้างนี้เสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นอกจากพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุในองค์พระธาตุแล้ว ยังมีของมีค่ามากมายนับหมื่นชิ้น โดยเฉพาะฉัตรทองคำบนยอดพระธาตุเป็นฉัตรทองคำที่มีน้ำหนักถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม ปัจจุบันองค์พระธาตุมีฐานกว้างด้านละ สิบสองจุดสามสาม เมตร สูง ห้าสิบสามจุดหกศูนย์ เมตร เป็นพระธาตุทรงสี่เหลี่ยม สูง และดูสง่างาม อีกทั้งยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวนครพนม เป็นที่เคารพบูชาของชาวไทยและชาวลาว โดยเชื่อกันว่า หากใครได้มานมัสการครบทั้งเจ็ดครั้ง จะถือเป็นลูกพระธาตุ มีความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่คนที่กราบไหว้ นอกจากนี้ในวันขึ้นสิบค่ำเดือนสาม ถึงแรมหนึ่งค่ำเดือนสามของทุกปี จะมีงานนมัสการองค์พระธาตุขึ้นเป็นประจำ สี่ ดินแดนแห่งทุ่งดอกกระเจียวงาม จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ ถือเป็นหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมที่นักท่องเที่ยวอยากจะไปเยือน เมื่อดอกกระเจียวผลิบาน โดยเฉพาะบริเวณอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม และอุทยานแห่งชาติไทรทอง ซึ่งเป็นที่ตั้งทุ่งดอกกระเจียวป่าสีชมพูสดใส งดงามตัดกับสีเขียวของลำต้นและใบหญ้า สำหรับอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ตั้งอยู่ท้องที่อำเภอเทพสถิตและอำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ มีสภาพป่าอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารของกลุ่มน้ำชีและแม่น้ำป่าสัก มีจุดเด่นทางธรรมชาติที่สวยงาม โดยเฉพาะทุ่งดอกกระเจียวที่มีดอกสีชมพูอมม่วงในช่วงต้นฤดูฝน คือเดือนมิถุนายน ถึงเดือนสิงหาคมของทุกปี โดยนับเป็นพันธุ์ไม้ประจำถิ่นที่ขึ้นมากที่สุดในประเทศไทย ณ แห่งนี้ ปกติจะพบกระจายทั่วไปตั้งแต่ลานหินงาม จนถึงจุดชมวิวแผ่นดิน หนึ่ง กิโลเมตร ซึ่งทางอุทยานมีการทำสะพานสำหรับเดิน สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินไปชมความงามของทุ่งดอกกระเจียวไว้เป็นส่วนๆนั้น พร้อมทั้งไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวลงเหยียบบนพื้นดินโดยตรง เพราะนอกจากจะไปเหยียบทำลายต้นดอกกระเจียวแล้ว ยังอาจทำลายระบบนิเวศของธรรมชาติบริเวณนั้น ห้า แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานี พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเชียง หรือแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง เป็นแหล่งทรัพย์สินทางวัฒนธรรมที่สำคัญของประเทศไทย ตั้งอยู่ที่อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี มีพื้นที่ประมาณ ยี่สิบห้า ไร่เศษ จัดแสดงวิถีชีวิตของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ราว หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ถึง สี่พันหกร้อย ปี เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทำให้รับรู้ถึงการดำรงชีวิตในอดีตสมัยก่อนประวัติศาสตร์ คือย้อนหลังไปกว่า ห้าพัน ปี หก อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ ประกอบด้วยโบราณสถานสำคัญคือ ปราสาทหินพนมรุ้ง ตั้งอยู่บนยอดภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว สูงประมาณ สองร้อย เมตร คำว่าพนมรุ้ง เป็นภาษาเขมรแปลว่า ภูเขาใหญ่ โดยเป็นเทวสถานในศาสนาฮินดู มีการบูรณาการต่อเนื่องกันมาหลายสมัย ตั้งแต่ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบห้า ถึงพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด และพุทธศตวรรษที่ สิบแปด พระเจ้าวรมันที่เจ็ดแห่งอาณาจักรขอม ได้หันมานับถือศาสนาพุทธ เทวสถานแห่งนี้จึงได้รับการดัดแปลงเป็นศาสนสถานในช่วงนั้น เจ็ด มอหินขาว จังหวัดชัยภูมิ ตั้งอยู่ที่บ้านวังคำแคน ตำบลท่าหินโงม ห่างจากตัวเมืองชัยภูมิไปทางทิศเหนือประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร ในพื้นที่ของอุทยานภูแลนคาด้านทิศเหนือ เป็นเนินเขาที่มีหินทรายสีขาวขนาดมหึมา ตั้งตระหง่าโผล่พ้นต้นหญ้า ยามต้องแสงแดดในเวลากลางวัน และช่วงเวลาหลังฝนตกไม่นาน จะมองเห็นก้อนหินสีขาวเด่นชัดจากระยะไกล เป็นที่สะดุดตาแก่ผู้พบเห็น แปด โบสถ์คริสต์บ้านซ่งแย้ จังหวัดยโสธร ตั้งอยู่ที่บ้านหนองซ่งแย้ หมู่สอง ตำบลคำเตย อำเภอไทยเจริญ ห่างจากเมืองประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตร เป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยว อันซีนอินไทยแลนด์ และเป็นโบสถ์คริสต์ที่สร้างด้วยไม้ขนาดใหญ่ ใช้เสาไม้กว่า สามร้อย ต้น ตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นต้นมา ทางจังหวัดยโสธรได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดพิธีสมรสหมู่แบบคาทอลิกให้กับคู่บ่าวสาวในวันวาเลนไทน์ของทุกปี ณ โบสถ์แห่งนี้ด้วย เก้า เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวง จังหวัดเลย ภูหลวง มีความหมายว่า เขาที่สูงใหญ่ หรือหมายถึง ภูเขาของพระเจ้าแผ่นดิน เกิดจากการยกตัวของพื้นผิวโลก และดินส่วนที่อ่อนพัดลงสู่ที่ลุ่มต่ำ ภูหลวงประกาศเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สภาพทั่วไปเป็นที่ราบสูง สภาพอากาศเย็นตลอดปี ตั้งอยู่ในบริเวณท้องที่อำเภอวังสะพุง อำเภอภูเรือ อำเภอด่านซ้าย และอำเภอภูหลวง ฤดูกาลบนภูหลวงมีสามฤดูเหมือนกับพื้นราบทั่วไป แต่ระดับอุณหภูมิจะแตกต่างกัน สิบ เชียงคาน จังหวัดเลย เชียงคานเป็นอำเภอเล็กๆ ริมฝั่งแม่น้ำโขง สงบเงียบ ในย่านชุมชนยังคงมีห้องแถวไม้ บ้านไม้เก่าแก่ ที่ยังคงได้รับการอนุรักษ์ไว้ เป็นเสน่ห์สุดคลาสสิกของเชียงคาน บางแห่งตกแต่งทำเป็นที่พักร้านอาหารร้านค้า สำหรับรองรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการพักผ่อนแบบสบายๆ ใกล้ชิดชุมชน กิจกรรมที่น่าสนใจคือ ตักบาตรตอนเช้า ชมวัด และล่องเรือชมวิวทิวทัศน์สองฝั่งโขง สินค้าที่ขึ้นชื่อของเชียงคานคือ ผ้านวม มะพร้าวแก้ว ซึ่งนักท่องเที่ยวที่ไปเยือน ก็ไม่พลาดที่จะซื้อมาเป็นของฝาก เรียกได้ว่าเป็น สิบ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของภาคอีสานที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก แถมยังเป็นแหล่งดึงดูดใจให้เดินทางไปสัมผัสความงามของแหล่งท่องเที่ยวเหล่านี้ อีกทั้งยังถือว่าเป็นตัวเลือกสำหรับวางแผนการท่องเที่ยวชื่นชมความงามของธรรมชาติและวัฒนธรรมอีสานเช่นกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจช่องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ